เอามาดูเรื่องผู้ว่ากทมกันสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่สองของการรับสมัครผู้ว่ากทมซึ่งเขาจะมีไปจนถึงวันศุกร์นี้นะฮะแต่วันนี้บรรยากาศที่ศาลาว่าการกรุงเทพต่างจากเมื่อวานนี้คนละเรื่องเลยนะฮะ
ครับ
อืม
เมื่อวานนี้มีคนไปสมัครทั้งสิ้นสิบแปดคนวันนี้ตอนเช้าประมาณเก้าโมงเศษมีไปหนึ่งคน คุณวิโรจโนชูชาติประเสริฐผลนะฮะมาสมัครแต่ก็ปรากฏว่าเอกสารไม่ครบด้วย
ครับ
นะก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถที่จะรับสมัครได้นะฮะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีนะครับเงียบเหงามากนะฮะแต่ว่ามันไปคึกคักการลงหาเสียงในพื้นที่นะฮะของผู้สมัครโดยเฉพาะยิ่งผู้สมัครสองคนที่สังกัดสองพรรคการเมืองใหญ่นะครับ แปดโมงเช้าวันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับผู้สมัครหมายเลขสิบหกจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะก็ลงหาเสียงที่รอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับนี่นะฮะแล้วก็มีการประกาศการแก้ปัญหาการจราจรนะฮะบอกว่าทุกวันนี้ต้องเตรียมรับมือกับมาตรการรถคันแรกที่จะมาระลอกใหญ่เลยนะฮะในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะฮะแต่ก็เตรียมแผนในการแก้ปัญหาจราจรเอาไว้สามเรื่องนะฮะหนึ่งก็คือสร้างทางรอดแยกศรีนครินทร์สองสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่เกียรติกายและสามสร้างระบบขนส่งโมโนเรลสายสีเทาเส้นทางวัชรพลลาดพร้าวดินแดงสิ้นสุดที่สะพานพระรามเก้านะครับเพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่สองร้อยตารางกิโลเมตรคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีผู้ใช้บริการ สามแสนสี่หมื่น คน นะฮะต่อเที่ยว
อืม
นี่นะฮะถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุนงบประมาณผมก็จะหาเงินลงทุนเองโดยจะเริ่มในเฟสแรกวัชรพลลาดพร้าวระยะทางแปดกิโลเมตรนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้ที่เวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยที่ลานคนเมืองโอ้โหเขาโจมตีท่านน่าดูเลย
ครับ
อืม
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บอกว่าไม่เป็นไรอันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะที่ผ่านมาผมก็ถูกโจมตีข้ามปีอยู่แล้ว
เออ
นะฮะ ส่วนของพรรคเพื่อไทยนะฮะพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ครับ
ก็ไปหาเสียงกับข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะครับแวะทักทายข้าราชการนะฮะ แล้วหลังจากนั้น ก็ไปหาเสียงที่สำนักงานระบายน้ำเขตดินแดงนะครับ นี่นะฮะมีการแวะคุยกับคนขับแล้วก็กระเป๋ารถเมล์ที่ท่ารถสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่นะฮะคุยกันอยู่ดีๆทันใดนั่นเองพลตำรวจเอกพงศพัฒน์กำลังเห็นรถเมล์ฟรีเพื่อประชาชนกำลังจะออกจากท่า
เออ
ก็ไปคุยกับคนขับเดี๋ยวผมผมขอลองหน่อยขอลองหน่อยนะคนขับก็อนุญาตนี่ขึ้นไปบนรถเมล์ขับรถเมล์นะฮะ
อืมอืม
ครับ
แล้วก็หันมาบอกผู้สื่อข่าวว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าเคยขับรถเมล์มาก่อนขับเป็นนะฮะ
อืม
ก็ขับออกจากท่ารถสาย สายหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อือหือ
นี่นะขับไปได้สักสองร้อยเมตรก็ลงมาพอเป็นพิธี
โอ
ครับ
นี่
้
นะแต่ว่านักข่าวเขาก็ยังก็ยังระแวงอยู่นะฮะ
เออ
ขับรถเก๋งขับรถเมล์มันมันไม่เหมือนกันไงใช่ไหม
ซอยนั้นมันแคบด้วยใช่ไหมฮะ
ซอยแคบด้วย นี่นะฮะขับรถเมล์โอ้โห
ช่วงนี้ก็จัดเต็ม
ขับสองร้อยเมตร
จัดเต็มหลายอย่างเลยนะ
จัดเต็มหลายอย่าง
วันนี้ไปไปสับข้าวมันไก่ด้วยเนี่ยสับไก่
เออใช่ใช่ใช่มีสับข้าวมันไก่ก่อนหน้านั้นด้วย
เออ สับไก่แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปขับรถเมล์
อืม
วันก่อนไปโหนอยู่ท้ายรถขยะ
อืม
นะฮะ
นี่
อืมครบเลยจัดเต็ม
เออ นี่
ครบเลยนะฮะขึ้นรถลงเรือขับรถตุ๊กตุ๊กขับรถเมล์ นี่นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยกรณีของ <coughs> ของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะฮะที่ก่อนหน้านี้ก็มี
ทำไมฮะ
การหาเสียงว่าจะมีการขึ้นรถเมล์ฟรีนะครับเรือฟรีหรือแม้กระทั่ง
ครับ
เรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องนะฮะ ซึ่งวันนี้ทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย บอกว่าดูเหมือนว่าคุณพงศพัฒน์เนี่ยจะหาเสียงเกินจากขอบเขตอำนาจหน้าที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถเมล์ฟรีเรือฟรีลดค่าเช่า
อืม
ค่าเช่าแผงที่ตลาดนัดสวนจตุจักรซึ่งจะให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ลงไปดูแลด้วยเพราะโดยหลักเนี่ยมันไม่น่าจะทำได้นะฮะและที่ผ่านมากกตก็มักจะบอกว่าในการเลือกตั้งท้องถิ่นจะต้องหาเสียงในอำนาจหน้าที่ที่ท้องถิ่นจะดำเนินการได้นะฮะ
อืม
นี่ฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าดูเหมือนว่าของคุณพงศพัฒน์เนี่ยหาเสียงมันไม่ใช่อำนาจนี่ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากทม
อืม เออ
นะฮะ
เป็นอำนาจของกระทรวงคมนาคม
เออใช่
อืมอืม
ว่าจะให้รถเมล์ฟรีเรือฟรีเนี่ย
อืม หาเสียงแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหม
นั่นสิฮะ
ใช่
ฮะ
เออ
เออ
กกตก็ต้องลงไปดู
ครับ
นะฮะว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่หน้าที่เนี่ยทำได้ไหม
ครับ
นะฮะ